ชมวิวระหว่างทางไปนำพี่น้องจ้า โอ้ย หอมเขาเจ้าจุดอันเตาผิงได้บัดนี้ หิมะเกาะต้นไม้เป็นสีขาวสวยสวยพี่น้องจ้า เอาตกหลุม <laughs> ตกหลุมเบิ่งหัน อยู่ในเทพนิยายเด้อบัดนี้พามาเที่ยวเทพนิยาย สวยงามแบบหนาวๆเย็นๆนี่แหละจ้ะ แล้วเบิ่งผลต้นไม้เป็นสีขาวพี่น้อง หิมะมันเกาะ ส่องถนนไปนำเดี๋ยวสิมื่นล้มหัวแตกพี่น้องเอ้ย โอ้ตรงนี้สวยคักพี่น้องจ้า สิไปซื้ออันเขาเอิ้นอีหยังล่ะฮึ เอิ้นบ่ถูกพี่น้อง สิมาประดับหน้าบ้าน วิวสวยริมทางจ้าพี่น้องจ้า บ่ต้องไปหาไกล ตรงนี้เพิ่นเอาอาหารมาให้นกหลายคักพี่น้อง ลมก็เย็นเย็น มักหัวบ้านแบบนี้พี่น้องจ๋า มักหัวบ้านแบบนี้ มาถึงบ้านคุณตาแล้วนะคะ บ้านคุณตาเลี้ยงแมว แล้วเบิ่งคุณ หิมะเกาะ สวยงามบ่พี่น้อง ทั้งสวยทั้งเย็นพี่บาดนี่ มาถึงบ้านคุณตานะคะ บ้านคุณตา บ้านคุณตาเลี้ยงแมว เขาเขียนรูปคุณตาแล้วก็แมวคุณตาไว้ สวยมากเลยค่ะ ศิลปะริมทาง ไปจ้ะ ข้ามฝั่งไปทางนั้น ย่างเอาเด้มื้อนี้พี่น้อง บ่ปั่นจักรยานย้านมื่น ย้านมื่นหัวแตก อย่าเวียนหัวเด้อ อย่าเวียนหัวเด้อจ้ะ เอ๊ะ ร้านมือสองปิดยังน้อ มื้อนี้วันเสาร์ บ่น่าสิขายของ อุ้ย ลมเย็นหลายพี่น้องจ้ะ ลมเย็นเจี๊ยบเลย มือเย็นเจี๊ยบเลย ขาวโพลนไปด้วยหิมะ โอ้ยหนาวเย็นมือพี่น้อง เย็นมือเย็นมือ เข้าเขตตลาดแล้วจ้าพี่น้อง เข้าเขตตลาดแล้ว ย่างมานำกันถึงตลาดแล้วพี่น้อง โอ้ย เย็นมือ ไปจ้าเข้าตลาดนำกัน ลงคลิปแค่นี้ละเด้อจ้าพี่น้องแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมด้วยจ้า Kiitos moi moi.